สวัสดีครับพวกเราทีมวิศวกร ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบจัดเก็บสินค้าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของนวัตกรรม การจัดเก็บล้ำยุค Mobile Rack ปัญหาพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอเป็นอุปสรรคใหญ่ของธุรกิจยุคใหม่ Mobile Rack คือคำตอบ เพราะมันช่วยเพิ่มพื้นที่จัดเก็บได้สูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระบบชั้นวางแบบเดิม แต่ความพิเศษไม่ได้หยุดแค่นั้น Mobile Rack ถูกออกแบบให้ยืดหยุ่น ปรับพื้นที่ใช้งานได้ตามต้องการดึงเข้าออกง่ายดายประหยัดเวลาและรวดเร็ว เรามีระบบควบคุมทั้งแบบปุ่มกดรีโมทและโปรแกรมควบคุมผ่าน พี แอล ซี แม่นยำและปลอดภัย เซ็นเซอร์ตรวจจับบุคคลสิ่งกีดขวาง และระบบล็อกป้องกันการเลื่อน ประกอบกับสัญญาณไฟและเสียงเตือน หัวใจสำคัญอยู่ที่การวางระบบรางรองรับทั้งคลังสินค้าเดิม และสถานที่สร้างใหม่ รูปแบบการวางระบบราง คลังสินค้าแบบเดิม รางวางบนพื้น วางรางไว้บนพื้นเดิมและใช้น็อตยึด แล้วเทปูนทับให้เสมอราง รางฝังพื้น เซาะพื้นให้ได้ระดับความลึกที่เหมาะสมเพื่อฝังรางลงไป แล้วเทปูนทับใหม่ให้เรียบเสมอกับพื้นเดิม คลังสินค้าแบบสร้างใหม่ รางแบบผสม สร้างใหม่ไปพร้อมๆกับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับโครงสร้างที่แข็งแรง Mobile Rack คือสุดยอดนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ประหยัดพื้นที่เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความปลอดภัยมั่นใจ เลือก Mobile Rack แล้วธุรกิจของคุณจะก้าวไกลเหนือระดับ หากคุณสนใจ ติดต่อหาเราได้ที่ thaiintermat